สวัสดีครับพี่น้องครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมพาพี่น้องไปเก็บไข่หอยเชอรี่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาเอาไข่หอยเชอรี่ที่เก็บมาจากทุ่งนานะครับ พี่น้องจะเอาไปเพาะอยู่บ่อหลังบ้านครับ พี่น้องไปอนุบาล ให้มันฟักอยู่ในบ่อเพื่อจะบ่ให้มันฟักอยู่ในนาครับ ถ้าฟักอยู่ในนาแล้วมันควบคุมบ่ได้ครับ นี่ครับไข่หอยเชอรี่แล้วเราเห็นเราก็เก็บออกครับ เอาไปเพาะอยู่บ่อหลังบ้านจำกัดหม้องให้มันอยู่ มันจะบ่ได้กัดเขาครับพี่น้องสวยงามมาก เอาไปฟักอยู่บ่อหลังบ้านครับ แกะเบาๆจักหน่อยครับบ่ให้ไข่มันแตก เพราะว่าเราจะเอาไปฟักถ้าฟักออกมานี่หลายตัวคักเดะนี่ มันอยู่ในที่บ่สมควรอยู่เราก็ย้ายมันครับ ไปฟักอยู่ในบ่อที่เราเตรียมไว้จำกัดพื้นที่ให้มันอยู่ครับพี่น้อง เวลาหน้าแล้งนู่นแหละครับค่อยจับมันมากินอีกทีหนึ่ง <laughs> จะเอาไข่หอยเชอรี่ไปลงบ่ออนุบาลครับ ตามไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเอาไข่หอยเชอรี่ไปไว้บ่ออนุบาลครับ อันนี้เป็นบ่อหลังบ้านนะครับ พี่น้อง มีปลาปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็เอาหอยมาลงไว้ครับพี่น้องเขาจะล้อมล้อมตะข่ายไว้นู่นครับล้อมตะข่ายไว้บ่ให้มันออก เวลาน้ำล้นสระล้นบ่อนี่คือผมเฮ็ดไว้ครับ จะเป็นกระชังแบบนี้ครับ กระชังแบบนี้ ซื้อตะกร้าในร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับพี่น้องมาห้อยไว้แบบนี้แหละครับ แล้วก็เอาไข่หอยเชอรี่มาใส่ อันไหนที่มันฟักแล้วมันก็จะตกลงไปในบ่อครับพอเราไปเก็บไข่หอยเชอรี่มาเราก็เอาใส่ไว้ในตะกร้าเราเลย ใส่ลงไปเลยครับหอยเชอรี่มันจะขยายพันธุ์เร็วมากครับพี่น้องครับ การที่เรานำไข่ที่อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยครับ มาอนุบาลมาฟักไว้ในพื้นที่ที่เราจำกัดไว้นี่มันก็จะสามารถควบคุมปริมาณของหอยเชอรี่บ่ให้มันขยาย ดีกว่าจะให้มันฟักอยู่ในทุ่งนานะครับ พี่น้องครับ ถึงมันจะเป็นวิธีการที่ได้ผลน้อยนิดแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะได้เฮ็ดแล้วมันก็มีความสุขครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสี่ตะกร้าครับมันก็ไว้แบบนี้แหละครับ เวลามันฟักแล้วมันก็จะลงไปที่ในน้ำเองครับ
เวลาเราไปเลาะนาเราก็เก็บมาใส่เนี่ยครับบ่อน้อยๆครับ หลังบ้านครับ
มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม